านโหราศาสตร์กันบ้างนะฮะหลายคนถามบอกว่าโอ้ยเรายังไม่รู้เลยว่า ครึ่งปีหลังปีนี้จะเป็นยังไงบ้างครับวันนี้เรามีเรื่องราวของโหราศาสตร์มาฝากคุณผู้ชมนะฮะพูดคุยกับอาจารย์โอเล่ญาณสัมผัส
อืม
ทีมข่าวช่องแปดของเรามีโอกาสได้วิดีโอคอลพูดคุยกับอาจารย์โอเล่ครับอาจารย์โอเล่เนี่ยเป็นนักพยากรณ์โหราศาสตร์นะฮะบอกว่าประเทศไทยเนี่ยนะฮะ ยังวิกฤตหนักในช่วงครึ่งปีหลังปีนี้นะครับน่าจะมีคนตายแบบใบไม้ร่วงไปอย่างต่อเนื่องตั้งแต่สิงหาคมไปถึงกันยายน แล้วอาจารย์โอเล่บอกว่า มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นของการสูญเสียเท่านั้นครับตัวเลขความสูญเสียมันจะเริ่มทรงตัวตอนช่วงประมาณเดือนตุลาคมไปจนถึงต้นปีหน้าครับ นะไปฟังเสียงอาจารย์โอเล่นิดนึงครับ
โดยเฉพาะบ้านเรานะครับ ประเทศไทยบ้านเรา จะบอกว่าเดือน กรกฎาคมตั้งแต่วันที่สามสิบก็คือเมื่อวานนี้ตั้งแต่สามสิบกรกฎาคมจนถึงสามสิบเอ็ดเรื่อยมาเนี่ยเดือนสิงหานะครับ เดือนสิงหาเดือนกันยายนนะครับต้องระวังอย่าใช้ชีวิตในความประมาทนะครับเนื่องจากโรคภัยนั้นไม่ปกตินะครับ พูดง่ายๆว่าคนตายใบไม้ร่วงนะครับการสูญเสียนั้นจะมีมากขึ้นนะครับมากขึ้นกว่าเก่าอีกประการหนึ่งก็คือ เรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงนะครับ ในความรู้สึกของคน หลายๆอย่างนะครับเพราะเรื่องราวทั้งหลายเนี่ย ที่เกิดขึ้นเนี่ยภัยแห่งโรคระบาดเนี่ยมันทำให้เสียนะครับผมสิงหากันยานี้นะครับผมถือว่าคนตายใบไม้ร่วงคำว่าคนตายใบไม้ร่วงเนี่ยหมายถึง คนตายอย่างต่อเนื่องนะครับอีกประการหนึ่งเนี่ยอยากให้ใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังและก็ไม่ประมาทนะครับเพราะว่า ทั่วโลกไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะครับอาจจะสงบแต่มันจะกลับมาอีกครับพูดถึงภัยต่างๆเกี่ยวกับโรคระบาดมันยังไม่จบง่ายๆ
ไม่จบง่ายๆฮะ ก็เลยมีโอกาสถามอาจารย์โอเล่ต่อว่าอาจารย์โอเล่และเรื่องเศรษฐกิจบ้านเราเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์โอเล่บอกแบบนี้บอกว่าถ้าเป็นเรื่องของเศรษฐกิจนะครับช่วงเดือนกันยายนถึงพฤศจิกายนเนี่ยมันจะเกิดสภาวะเศรษฐกิจคล้ายๆกับตอนปี สี่สิบ
อืม
นั่นวิกฤตต้มยำกุ้งเลยนะนะครับที่ประเทศไทยเนี่ยเคยประสบปัญหาถึงขั้นต้องปิดกิจการตกงานเป็นจำนวนมากเลยครับเอาไปฟังเสียงอาจารย์โอเล่พูดถึงสภาวะเศรษฐกิจในช่วงครึ่งปีหลังของปีนี้กันหน่อยครับ
ต้มยำกุ้ง ค่ะ
อีกประการหนึ่งคือ ภาวะเศรษฐกิจจะเหมือนกับปี สี่สิบ ต้องระวังนะครับต้องระวังอย่างยิ่งนะครับนะภาวนาอย่างแรกเลยก็คือไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย จะมีสติในการในการใช้ชีวิตในการดำเนินธุรกิจเป็นอย่างไร นะครับส่วนเรื่องของ การใช้ชีวิตนะครับ ที่บอกว่าคนตายใบไม้ร่วงมันเป็นเพียงแค่การเริ่มต้นนะครับหลังจากสิงหากันยานี้เริ่มต้นแน่นอนนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของความสูญเสีย
ที่อาจารย์โอเล่ออกมาทำนายพยากรณ์แบบนี้นะครับบอกว่าก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับไม่ได้ไปชี้นำใครใครจะเชื่อก็เชื่อใครไม่เชื่อก็แล้วแต่เลยครับแต่ไม่ได้อยากให้เกิดความตื่นตระหนกหรือว่าหวาดกลัวแนะนำบอกว่าให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทละกันใช้ชีวิตอย่างมีสติอยู่อย่างพอเพียงพร้อมกับถือศีลภาวนาสวดมนต์นะครับก็จะทำให้ชีวิตอยู่แบบสงบได้
อืม
แล้วก็ต้องเตรียมพร้อมในการต่อสู้กับสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะครับ การที่เราเตรียมตัวเนี่ยมันจะทำให้เราผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ด้วยกันนะฮะ
อืม
ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะฮะด้านโหราศาสตร์นะคุณผู้ชมที่
ค่ะ
<laughs> บางทีมันก็เป็นเรื่องที่เรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็นเหมือนกัน
ต่อให้อาจารย์โอเล่ไม่บอกนะว่าเศรษฐกิจมันจะไม่ดีนะหรือว่าสถานการณ์ไม่ดีขึ้นแต่เราดูจากสภาพความจริงเนี่ย
อืม อืม
ต่อให้อาจารย์โอเล่ไม่บอกนะดิฉันก็พยากรณ์ได้เหมือนกันว่ามันน่าจะไม่ดีขึ้น
อืม นะ อืม
สิ้นปีนี้เนี่ยเราจะฉีดวัคซีนกันครบหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลย